กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เหมยลี่สล็อตนะคะ วันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมคุมซ่าแบบแอสแท็กนะจ๊ะทุกคนนะหรือว่าสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะวันนี้พกทุน มาแบบ กระปริบกระปรอยนะคะ10 บาทนะจ๊ะสู้วันนี้ขออนุญาตเล่นที่ bet 2 บาทแล้วกันนะคะเทอร์โบไม่ได้เทอร์โบยังไม่ได้เพราะว่า bet น้อยมากโอ้ คุณพระ ดอกแรก จัดเลยนะคะดอกแรกก็มาเลยนะเพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยดอกแรกมาแบบนี้คือสวยมากนะ ดวงมันกำลังมานะ โอ้ดอกแรกมาเอาซะอึ้งกันทั้งคลิปเลยดิ บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู คือแบบคิดเพลงอะไรได้ก็ร้องอ่ะโอ้ย50ไหวไม่ไหว ทุน10 บาทนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโอ้ยถ้ายักษ์ม่วงเข้าเมื่อกี้นี่ หลักพันได้อยู่นะ สวย ตัวคูณมาเพิ่มเรื่อยๆ เอาดิ เอาดิ เจอเลยเจอเลยเจอเลยหมื่นละ เจอกันเลยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยสาวถ้ำเจอกันหน่อยเอาว่ะ เฮ้ย โอเคยักษ์แดงยักษ์แดงยักษ์แดง ยักษ์แดง ยักษ์แดงเป็นเหตุ ยักษ์แดงเป็นเหตุ เอาอีกเปล่าเอาอีกไหมเอาอีกสิ3,000นะโอเค ตัวคูณยาวนี่ตัวแพงมานี่มีลั่นอะมีลั่น ตัวแพงมามีลั่นมีลั่นมีลั่น โอ้โหยิ่งกว่าเข้า free game ดอกนี้ ยิ่งกว่าเข้า free game ดอกนี้ ดอกนี้ยิ่งกว่าเข้า free game นะ bet 50นะ ยาวๆเลยจ้า สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด เอ้า ฟรีของจริงฟรีของจริงไม่มา ลุ้นต่อ โอเค ไม่มานะไม่เป็นไร โอ้ ยักษ์แดงไม่เคยทำให้เราผิดหวัง ยักษ์เขียวก็เช่นกันนะ สวย สวย สวยจริง เจ เอาดิ วายมา อุ้ยเค เคยาวมาก โอ้เคอย่างเยอะ เคอย่างเยอะ ดอกนี้เคอย่างเยอะ ยาวยาวยาวไป โอ้โหหกแถวหกแถวอะ โอเค แตะแสนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ แตะแสนแล้วนะ พอซี่รอไลนะ เล่นต่อนี้เดี๋ยวไม่ได้แล้ว พอแล้วนะ พอแล้ววันนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ see you.